สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับผมมีลูกค้าทางไกลครับผม จาก อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง โตคูต้าหนึ่งร้อยสี่สิบพัทนะครับผม เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ นะครับที่เราแกะออกมาจากลังนะครับนี่ลัง
โอเลี้ยงใช่ไหม
นี่ลังนะครับ ตัวเครื่องยนต์นี่ก็ จะแถม มูเล่หน้าสีมาให้นะครับ มูเล่หน้าสีมาให้แล้วก็ มี มอกนะครับรับรองครับผม ผ่านมาตรฐานเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ส่วนตัวน้ำมันเครื่องนี้ทางร้านแถมให้เองนะครับน้ำมันเครื่องนี่ ทางร้านแถมให้เองครับ นี่นะครับด้านข้าง เครื่องแม็กไอเครื่องโตคูต้านะครับ ด้านหลังครับผม ลังครับ ลังของโตคูต้านะครับ ตัวเครื่องยนต์นี้รับประกัน หนึ่งปีเต็มนะครับรับประกันหนึ่งปี นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องกันเลยครับ เออเหลือเลยนะ น้ำมันเครื่องทางร้านจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศ ด้านหลังให้นะครับผม นี่กรองอากาศด้านหลังครับเดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่ อยู่ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องนี้ใส่ไว้ในลังให้ครับผม เติมน้ำมันไตหมดเอ้า เดี๋ยวเติม เติมผงกันสนิมนะครับ เติมน้ำ น้ำมันดีเซล บี เจ็ด ผงกันสนิมครับ
โหหมุนเป็นอยังเนาะ หมุนเปลี่ยนกันหมุน
เติมน้ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเติม น้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับ บี เจ็ด ก็ได้ บี สิบ ก็ได้ครับ อืมเบิดรถ โอเคครับเติมเรียบร้อยเดี๋ยวทีนี้ มาลอง ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เซ็ตเครื่องให้เรียบร้อยครับ ทางร้านก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เครื่องยนต์นี่เก็บเงินปลายทาง ทางร้านส่งทางไปรษณีย์อยู่แล้วครับผมส่งได้ทั่วไทยอยู่แล้วครับเก็บเงินปลายทาง แต่ถ้าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้เราก็ส่งให้ได้นะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม แต่ว่าหรือจะลูกค้าสะดวกเข้ามาเองก็ได้นะครับ โนไปจับเครื่องทั้งหมดเลยอ้ายเขาเนี่ย เอาตีนเออไว้ดันดันลังไว้น้ำมือ ติดแล้วครับ ตาติดง่ายครับ เดี๋ยวดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าออกหรือเปล่า เครื่องนึง โอเค เสียงเครื่องเนาะ เร่งเลยบัดเร่งเลย เบาๆครับ เสียงเครื่องเดินเบานะครับ เอาเดินมากจนดับ <laughs>
ปล่อยไว้มันดับเอง
โอเคโอเคโอเคยัง ดีละ เดี๋ยวก็เตรียมแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับผม จัดส่งลูกค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางจังหวัด อุทัยธานีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ